Love is love. Adios. Love is love.
ร้านคำปูจู้เจ้าอาอาหารเหนือ เป็นร้านอาหารเหนือ ไอ้คำปูจู้นี่แปลมาจากดอกดาวเรืองเจ้า เป็นดอกดาวเรืองทางเหนือเนาะ มีเมนูเด็ดๆก็คือ ลาบคั่วตำมะหนุน แกงฮังเล ข้าวซอย ข้าวซอยนี่จะมีข้าวซอยไก่เบคอน เนื้อ เนื้อลายเนาะหมูเด้ง แล้วก็นะขนมจีนน้ำเงี้ยวเจ้า
Love is love. Love is love. Adios.
ร้านเปิดทุกวันเจ้าตั้งแต่ แปดโมงครึ่งจนถึงสามทุ่ม
Love is love. Love is love. Adios.
ฮีโร่อร่อยเวอร์จนต้องตามชิม